นิ่งอยู่กับพุทโธ
ครับ
จิตมันนิ่งอยู่กับพุทโธมาจิตมันก็จะรวมเป็นสมาธิได้ โดยมากคนมีแต่ฟัง ฟังแล้วก็ไม่ทำด้วย
ครับ
ฟังเฉยๆ ฟังเฉยๆก็เหมือนกับฟังเพลงอะไร
<chuckles> ครับ
อันนี้ฟังแล้วต้องทำด้วย
ครับ <chuckles>
ทำมันเกิดขึ้นที่ใจของตนจริงๆถ้ามันเกิดขึ้นที่ใจของเราแล้ว
ครับ
จิตดวงนั้นเขาจะรู้
ครับ
ถ้าจิตดวงนั้นมันรู้แล้วไม่ต้องไปศึกษาคนอื่น
ครับ
เราจะรู้เอง จิตดวงนั้นเป็นปัจจตัง รู้เฉพาะตน ให้มันรู้เฉพาะตนนะ มีแต่สัญญาความรู้เฉยๆไม่จริงไม่แน่นอน
ครับ ครับ
<laughs>
<chuckles>
ถ้ามันรู้ขึ้นจากจิตอันแท้จริงนะ อันนั้นมันจะสว่างไสว
ครับ
จิตจะมีปัญญา
ครับ
จิตจะมีปัญญาด้วย สมาธิเป็นเครื่องหนุน
ครับ
แล้วก็สร้างพลังของสมาธิเป็นเครื่องหนุน ถ้ามีสมาธิแล้ว เราจะคิดอะไรก็ คิดได้
ครับ
จิตไม่ฟุ้งซ่าน ถ้าจิตไม่เป็นสมาธิเรามาพิจารณามาปรุงนั่นปรุงนี่จิตฟุ้งซ่าน
ครับ
แล้วก็รำคาญไม่สบาย
ครับ
ถ้าจิตเป็นสมาธิ มันจะคิดอะไรก็สบายสบายไปตลอด เพราะจิตมันเป็นธรรม
ครับ อยู่คนเดียวก็มีความสุขนะครับหลวงปู่
อยู่คนเดียวก็มีความสุข นั่นแหละอยู่กับหมู่เพื่อนก็มีความสุข
ครับ
เพราะอำนาจของสมาธิ
ครับ
คนอื่นก็เย็นด้วย
ครับ
แต่ก่อนหลวงปู่กับหลวงปู่อยู่กับหลวงปู่เขา
ครับ
เขาก็ไปกราบหลวงปู่ ขอบุญกับหลวงปู่โอ้ยบุญของใครของมันนะ บุญบารมี
<chuckles>
สร้างเอาใครเอามันนะ
ครับ
มันแบ่งให้กันไม่ได้มัน สมบัติภายนอกได้
ครับ
สมบัติภายในมันแบ่งไม่ได้
ครับ
ต่างคนต่างทำเอาของใครของมันตันว่านะ
ครับ <chuckles>
มากราบหลวงปู่ก็ดีอยู่ดอกเป็นบุญกุศลอยู่ดอก เย็นใจอยู่ดอก เพราะหลวงปู่ท่านว่า ท่าน สิ้นอาสวะกิเลสแล้วล่ะ คนไหนมากราบมาไหว้ก็เย็นใจ
ครับ
ท่านว่างั้น ก็เย็นใจไปได้ชั่วคราวนั่นแหละ
อ๋อ ครับ
เพราะจิตของคนนั้นไม่เป็นสมาธิ
ครับ
ถ้าจิตเป็นสมาธิมันจะเย็นไปตลอด
ครับ
สบายไปตลอด
ครับ
อันนี้มัน ทำเอาของใครของมัน มันแบ่งปันกันไม่ได้
ครับ
เช่นฐานะบารมีนี่ก็แบ่งกันไม่ได้ เราทำทุกวันเราก็ได้
ครับครับ
คนไหนไม่ทำมันก็ไม่ได้
ครับ
เห็นไหมแต่ เราจะทำบุญอุทิศ ทำบุญอุทิศให้ เปตญาติทั้งหลาย มันก็ได้เป็นบางส่วนได้ครึ่งครึ่งกลางๆนะ
ครับ
เดี๋ยวทำบุญอุทิศให้คนตาย
ครับ
บางทีคนที่ตายไป <coughs> บุญเขาไม่พอ บุญเขายังไม่มี ก็ต้องอาศัยญาติทำบุญอุทิศให้ เมื่อญาติทั้งหลายมาทำบุญอุทิศให้ เขาก็มาอนุโมทนามารับ ถ้าเขาไม่มารับก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ครับ
ถ้าเขามารับก็ได้
ไม่หมด ครับ
เช่นอย่างเขาไปตกนรก ตกนรกนะมันติดคุกติดตารางนะ ถ้ายมบาลเขาไม่ปล่อย มาไม่ได้เลย
ครับ
นะ ห้ามเยี่ยมห้าม
<chuckles> ยมบาล มีปล่อยชั่วคราวด้วยครับหลวงปู่
เขาก็มีปล่อยชั่วคราว
ครับ
อย่างที่หลวงปู่ว่า เขาทำบุญในกลางพรรษานะเขาจะปล่อยชั่วคราว
ครับ
คือว่า บุญข้าว ประดับประดินเดือนเก้าดับ เมื่อกี้เนี่ยเก้าดับเรียกว่าบุญข้าวประดับประดิน
ครับ
นะเขาจะปล่อย มารับส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติทั้งหลาย
ครับ
เมื่อเขามาแล้วปล่อยมาแล้วก็ ไม่เห็นญาติมาทำบุญให้ เขาก็เสียใจนั่งร้องไห้ไม่ได้กินอะไร
ครับ ครับ
ส่วนญาติ เขาทำให้คนอื่น เขามารับเห็นญาติมาทำบุญ เขาก็ดีใจเขาก็ได้กินอิ่มหนำสำราญ
ครับ แล้วก็กลับไปรับโทษใหม่
แล้วก็กลับไปใหม่
ครับ
รับโทษใหม่ พวกที่ ไม่มีญาติมาทำบุญให้กับหิวโหยแล้ว
ครับ
บ่นว่า ด่าญาติ
ครับ
บางคนก็ด่าให้ลูกให้หลานก็มีแช่งให้ลูกให้หลานก็มี
ครับ โอ้
ครูบาอาจารย์ท่านเคยพูดว่า เขาจะแช่งถ้า ญาติไม่ไปทำบุญให้เขาจะแช่งเขาว่า ทรัพย์สมบัติที่เราหาไว้ให้เขามีเยอะแยะเขาว่า
ครับ
แต่ว่าญาติไม่ไปทำบุญให้
ครับ
เขาก็หิวโหยเขาบ่นว่าให้
อืม ครับ
นั่นคนที่หวงทรัพย์สมบัติไปไม่มีบุญ มีทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองก็ไม่เคยทำบุญ ให้ทาน ไม่เคยไปวัดไปวา
ครับ ครับ
หวงทรัพย์สมบัติไว้เฉยๆมันตายแล้วล่ะสมบัติน่าก็เป็นของลูกของหลานไป
ครับ ครับ
ตนก็ไม่ได้อะไร แล้วเรา รีบทำไว้ รีบทำเอาไว้ในข้างมีชีวิตอยู่
ครับ
เราทำน้อยมากก็เป็นของเราหมด
ครับ
ไม่ได้เสียไปไหน
ครับ
อย่างโยมบรรณะ เสียสละ <coughs> สร้างเจดีย์ แล้ว1 ล้านบาท
สาธุ
นั่นแหละ อันนี้เป็นของเราแท้ๆเลย
ครับ
ติดตัวตามตนไปโลกหน้า
ครับ
ทำทรัพย์สมบัติให้เป็นประโยชน์แก่ใจของเรา
ครับ ครับ
บางคนก็หวงแหน <coughs> ไม่ทำบุญให้ทาน ก็เลยไม่มีประโยชน์สมบัติอันนั้นไม่มีประโยชน์แก่เราเลย
ครับ
ก็รีบทำเอา ในเมื่อยังมีชีวิตอยู่
ครับ
คนที่มีบุญมากๆก็ตายแล้วก็ไปเกิดในสวรรค์ชั้นนั้น
ครับ
ตามอำนาจบุญกุศลที่ตนทำ
ครับ
อันนั้นไม่ต้อง ลงมารอรับอะไรดอกคนที่มีบุญแล้วนะ
ครับ
เขาจะเอาไม่เอาก็ เขาไม่มา ใครไม่มารับส่วนบุญส่วนกุศล ก็เป็นของเราเหมือนเดิม
ครับ มีเยอะ
เพราะบุญเขาพอแล้วเด้
ครับ
บุญเขาพอแล้วก็ไม่มา
ครับ
เขาเสวยความสุขในสวรรค์แล้ว
ครับ
แล้วพากันทำมา
ครับ
ได้ แม่อุบลก็ ให้1 ล้านเหมือนกันสร้างเจดีย์
สาธุ
ตอนนี้หลวงปู่เจ้าคะตอนนี้พี่อุบลแกอยู่ที่ จะขึ้นกรุงเทพนะคะ จะขึ้นขอนแก่นค่ะ ออกรถกันเมื่อคืนนี้ค่ะ เขาพาลูกไปทุกคนเลย เขาไปทำธุระเขา
ทำธุระหลายอย่าง สร้างเจดีย์เป็นบุญเป็นกุศล หลวงปู่ <coughs> ตั้งชื่อเจดีย์แล้ววันนั้น
ครับ
เป็น ตั้งชื่อว่า พระเจดีย์ พุทธนิมิต ภูริทัตโต
พุทธนิมิตภูริทัตโต ครับ
ตั้งชื่อเจดีย์
ครับ
<laughs> เพื่อบรรจุอัฐิธาตุของหลวงปู่มั่นด้วย
ครับ
อัฐิธาตุของ พระพุทธเจ้าด้วย
ครับ
เรียกว่าพระบรมสารีริกธาตุ ตั้งพระเจดีย์พุทธนิมิต ภูริทัตโต
ครับ
คือนามฉายาของหลวงปู่มั่น
ครับ
นี่ก็กำลัง <coughs> ส่ง จดหมายไปขออนุญาตจาก <coughs> เจ้าอาวาส ท่านเจ้าคุณที่วัดพระธาตุพนม
อ๋อครับทำแบบเหมือนกันนะครับหลวงปู่ ครับ
ต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ
ครับ
ถ้าไม่ขออนุญาต เดี๋ยวก็ หาเรื่องขึ้นมาเขาฟ้อง
ครับ
ผิดนะ
ครับ <laughs> หลวงปู่สร้างแบบพระธาตุพนมนะครับ ครับ
สร้างแบบพระธาตุพนม
ครับ
แล้วก็ขอเอาพระธาตุพนมมาติดเหรียญด้าน หนึ่ง
อ๋อครับครับ
ด้านหนึ่งเป็น
หลวงปู่
รูปหลวงปู่
ครับ
ด้านหนึ่งเป็น
พระธาตุพนม
พระธาตุพนม
ครับ
ถ้าเอามาติดเหรียญต้องขออนุญาตท่าน
ครับอ๋อจะเป็นเหรียญด้วยนะครับ
ถ้าไม่ขออนุญาต มันมีเรื่องครั้งหนึ่งแล้วมี พระองค์หนึ่งไปทำเหรียญแล้วก็ไม่ได้ขออนุญาต เอาพระธาตุพนมไปติด
ครับ
เขาก็ฟ้องกัน
อ๋อครับ
พวกกรรมการเขาไม่พอใจ
ครับ
อ๋อเสียเงินตั้งมากมายนะ
ครับ หลวงปู่ถ้าอีกหน่อยพญานาคมารักษาที่นี่ ต้องบอกทางพระธาตุพนมด้วยไหมครับ <laughs> เพราะเห็นว่าที่พระธาตุพนมมีพญานาคเยอะหลวงปู่
ไม่ได้บอกดอกกันเรื่องนั้นมัน เรื่องนั้นมันไม่ได้ขอหรอก พญานาค
<laughs>
ได้แต่เขาจะไป
ครับ
สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเขาก็ไป กราบไปไหว้ไป สักการะบูชา
ครับ
เรื่องพญานาค
ครับ เขามารักษาเองไงหลวงปู่
ที่ไหนมี <coughs> สถานที่ศักดิ์สิทธิ์เขาก็มาดูแลมารักษาแหละ
ครับ
เพราะเขามีความเลื่อมใสในพุทธศาสนา
ครับ ที่วัดเรามีมั่งไหมครับหลวงปู่
มีทั่วไปเนี่ย
ครับ
<laughs>
<laughs>
คือพวกนี้เขาจะไปที่ไหนก็ไปได้
ครับ
เขามีฤทธิ์ พวกพญานาคเขามีฤทธิ์มาก
ครับ
แต่เนรมิตเป็น งูตัวเล็กๆก็ได้
ครับ
เนรมิตเป็น มนุษย์ก็ได้
ครับ
เขาไม่ได้
ขนาดพังตลิ่งได้ที่หลวงปู่เจอครับ โอ้นั่นก็ฤทธิ์เยอะมากครับผมนึกไม่ถึง
โอ้อันนั้น เขาทำได้ทุกอย่างแล้ว
ครับ
เขาทำให้ดินถล่มก็ได้ทุกอย่าง
ครับ
หลวงปู่ชอบก็เล่าให้ฟังว่า ท่านเคย ถามพญานาค เขาว่าพญานาค มีฤทธิ์มาก จริงไหมพระท่านโอ้จริงทุกอย่างเลย
ครับ
เนรมิตเป็นอะไรก็ได้หมด
ครับ
คือพวกพญานาคเขาขึ้นมาชั่วคราว ถามว่าขึ้นมาเมืองมนุษย์ มาอยู่ได้ชั่วคราว อยู่นานไม่ได้มันร้อน
ครับ
คือพวกนี้ก็ชอบเย็น
อ๋อ ครับ ครับ
อยู่พื้นบาดาลเย็น
ครับ
ท่านก็ถามว่า พื้นบาดาลมันมีแสง มีแสงพระอาทิตย์ส่องถึงไหมวะ ไม่มีเลย
ครับมืดเลยครับ
มันจะไม่มืดเลยว่าสัน อยู่ได้ยังไง มี อาศัยแสงแก้ว
อ๋อ
แก้วอยู่ในพื้นบาดาลที่เขาอยู่เต็มไป
ครับ
สว่างไสวทั้งกลางวันทั้งกลางคืน
ครับ มีแสงในตัวเองนะครับหลวงปู่
มีแสงในแก้วเนี่ย
ครับ
แก้ว
อ๋อ
ก็เรียกว่าแก้วพญานาค
ครับ
เขาก็ขอหลวงปู่ชอบนิมนต์หลวงปู่ชอบลงในพญานาค จะถวายแก้ว
ครับ
ท่านไม่ยอมไป ท่านไม่ยอมไปโอ้ไม่ไปเลย
<laughs> ครับ
นิมนต์ท่านลงไป
<laughs>
ท่านไม่ยอมไป
ครับ
หลวงปู่ก็เลยว่าโอ้ยหลวงปู่ไม่ลงไปเอาแก้วพญานาคไป ของภายนอกเอามา
ครับ
ของภายในของเรามันเต็มแล้ว
โอ้สาธุครับ
แก้วมันเกิด แก้ววิเศษมันเกิดขึ้นแล้วที่ใจแล้ว
ครับ
เอามาขึ้นมาก็รักษายากกันว่า
ครับ
เดี๋ยวคนนั้นมาขอดูคนนี้มาขอดูลำบากกัน เดี๋ยวนี้ก็มาขอดูได้
เขาก็อยากดูแก้วพญานาค ไม่เคยเห็นก็อยาก ก็อยากดู
ครับ ใครไม่รู้ผมดูก่อนนะผม <laughs> ผมขอดูก่อน
ถ้าหลวงปู่ชอบลงไปเอาขึ้นมาก็ โอ้ยทั่วประเทศนะ
ครับ
หลักไล่ไปดูซะว่า
ครับ
โอ้ยไว้แล้วตอน นั้นไม่ไป มาละ สายแล้ว
เดี๋ยวปู่จะพักอีกแล้ว เดี๋ยวปู่ได้เวลาปู่พักแล้ว
พญาครุฑที่มีจริงไหมครับ
พญาครุฑนะครับหลวงปู่
พญาครุฑมันก็มีตามประวัติก็มี
ครับ
พญานาคพญาครุฑ
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เขาอยู่บนฟ้าบนวิมานของเขา
พอพญาครุฑมันก็ เบียดเบียนกันกับพญานาค
ครับ
พญานาคกับพญาครุฑ ไม่ถูกกัน
ครับ
พวกพญาครุฑ มาจาก บริวารของพญานาคไปกิน เป็นอาหารบ่อย
ครับ
ไม่ถูกกัน
ครับ
แต่พญาครุฑพญานาคมาอยู่ด้วยกันไม่ถูกกัน
ครับ เราเคยได้ยินแต่พญานาคครับหลวงปู่พญาครุฑไม่เคยเห็นกัน
เห็นแต่รูปแล้ว
ครับ
พญาครุฑเห็นแต่รูป
มีหมดเลย
เห็นหลวงปู่ชอบบอกว่าที่คำจาอีมีโยมผู้หญิงเหาะได้ครับหลวงปู่ ในประวัติหลวงปู่ชอบครับ ท่านเล่าให้ฟังไหมครับ
ไม่เคยได้ยินว่าท่านเรา
ครับ
มีแต่ คำสีก็มีแต่แม่สีแก้วแล้ว
อ๋อครับ ครับกลับลาหลวง